สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนนะครับผมมื้อนี้พ่อเอสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดลาบก้อยกินกันแซ่บๆนะพี่น้องนะโอ้โหพอดีพ่อเอได้เนื้อมานะครับผมมีพี่น้องบางคนเพิ่นบอกว่าบางคนเป็นคนอีสานคือกันนะครับผมแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดลาบบ่เป็นอยากให้เฮ็ดลาบให้เบิ่งแน่นะครับผมได้เลยมันบ่มีหยังยากนะครับผมมื้อนี้ผมก็ได้เนื้อมานะครับมีอยู่แค่สามอย่างเองนะครับเนื้อแล้วก็ ผ้าขี้ริ้วนะครับผมแล้วก็ตับแน่เล็กน้อยนะครับผมอันนี้พี่พ่อเอหั่นไว้แล้วนะพี่น้องนะหั่นไว้แล้วแล้วก็สับเล็กน้อยสำหรับผู้ใดที่มักแบบอ่าเป็นตอนก็สามารถหั่นได้เลยไปเลือกเนื้อมาแล้วก็หั่นแบบถ้ามักตอนใหญ่ก็เฮ็ดตอนใหญ่ได้เลยเฮ็ดตอนน้อยก็ตอนน้อยได้เลยนะครับผมอันนี้ผมเฮ็ดแบบกลางๆนะพี่น้องนะบ่มีหยังยาก มาพ่อเอสิเฮ็ดลาบให้เบิ่งเลยนะครับผมผมเนี่ยเฮาเนี่ยเฮาเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปเลยนะครับ ผ้าขี้ริ้วครับผมเนี่ยผ้าขี้ริ้วแรกก็จะเป็นตับนะครับผมตับที่หั่นไว้แล้วอ่านะครับ กลับมาปรุงกันเลยครับพี่น้องบ่มีหยังหลายเป็นเพียที่ผมต้มสุกแล้วนะพี่น้องนะต้มสุกแล้ว ต้มใส่ตะไคร้ก็ได้ครับใบมะกรูดก็ได้ถ้าผู้ใดมักหอมๆนะพี่น้องนะมักหอมๆพริกขั่วครับผม บ่ต้องใส่เผ็ดหลายนะครับพี่น้องขั้นแรกๆเขาก็เริ่มใส่เบาๆก่อนเพราะว่าถ้าเผ็ดหลายมันจะกินยากครับพี่น้องหัวใส่ลงไปใส่หลาย ก็แซ่บหลายคือกันหอมๆแล้วก็น้ำปลาครับใส่ลงไปนิดน้อยคอยชิมเบิ่งอีกทีครับ แล้วก็ พี ไอ ดี นะครับเพราะว่า เหตุผลที่พ่อเอใส่ดีลงไปเพราะว่าเพียเนี่ยอ่า มันอาจจะว่าแม่นแบบเพียแบบใส่อ่อนแท้ๆนะครับคือบ้านเฮาเนาะอันนี้อยู่จังหวัดระยองนะพี่น้องเนาะมันอาจจะบ่แม่นแบบใส่อ่อนแท้ๆถ้าเป็นอ่อนๆแท้ๆเลยแทบจะบ่ต้องใส่บีนะครับมันจะขมในตัวของเพียเลยอันนี้ผมจะใส่เสริมลงไปนิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเอาหกแถมอ่า แนวแสบแนวนัวเฮาแล้วใส่ลงไป ผงนัวครับคงบ่ต้องอธิบายผงนัวนี่ ใส่หน่อยอ่ะคนจักหน่อยนะพี่น้องนะครับ คนให้เข้ากันเด้อ ต่อไปก็เป็นการ ใส่สีสันนะครับ ต้นหอมนะครับผักหอมซอยเฮานั่นเองพี่น้องใส่ลงไปนะครับเลือดนะครับใส่ลงไป ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ไม่อยากกันเลยครับคนเลยนี่ครับคุณนะ ลองดูครับโอ้โห
คนให้เข้ากันเลยนะครับ เป็นไงครับเริ่มมีสีมีสันมีหน้าตาแล้วครับนี่นะพี่น้อง
ครับผมนี่นะพี่น้องโอ้โหนะครับ คนเลยเรียบร้อยครับพี่น้อง เนี่ยไม่มีอย่างไรเห็ดลาบครับ เสร็จแล้วก็แซ่บๆน้ำกันเลยพี่น้องมา ไปตักกินเลยครับ พาพี่พน้องมากินน้ำกันเลย แบบเรียวๆไปเลย อืม อย่างใจไวนะครับผม ขอโทษพี่น้องด้วยนะผู้ใดที่บ่กินดิบนะครับผมเนี่ยพาเข้าเตรียมมาเรียบร้อยครับพี่น้อง อันนี้มีแจ่วพร้อมนะพี่น้อง ผู้ใดบ่ถนัดใส่มือก็ใส่ช้อนได้นะครับ แบบแหลกสดก่อนเลยคำแรกแหกมัน อือหือ ตุยนะครับพี่น้อง เน้นคุยนะครับกินลาบกินก้อยต้องเน้นคุย ลำลำ ตุยยังสีมันได้หลายนะพี่น้องนะผมไปกินกับหมูกับพวกผมตุยกินอย่างเดียวบ่สู้ผมดอก แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ